ามพ่อไปนะว่าเอ๊ะพ่อ
สวัสดีค่ะ
ยังไงพ่อก็บอกว่า
หนู
ตอนใส่ลังมาไม่ใช่แบบนี้นะลังก็ไม่ใช่แบบนี้พ่อว่าอย่างนี้นะคะก็เลยเขาก็เลยติดต่อไปที่บริษัทขนส่งเอกชนที่ว่านี้เนาะ
ซอมาแต่งตัวนะคะ ก็อยู่คนเดียวค่ะค่ะเนี่ยไม่มีเลยค่ะ
เขาก็กำลังตรวจสอบอยู่นะว่าตอนนี้นะทำยังไงทีนี้เจ้าของโพสต์ก็บอกว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้นะ
แต่ แต่งตัวเลยค่ะนี่ จุ่ม
ว่าถ้าเขาสั่งทุเรียนภูเขาไฟมาไอ้ประเภทที่กิโลละห้าร้อย
อ้า จุ่มเด็กจุ่มปีเลย
แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนแบบเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่านะถ้าเนาะ
อืม
แต่ผมสวยไหมจ๊ะ
จริงๆก็ไม่ควรแกะกล่องอยู่แล้วเนาะอยากกินทุเรียนขนาดนี้เหรอจ๊ะว่าอย่างนี้เนาะตัวเขาก็อยากกินพวงมณีนะแต่ทำไมเนาะมันต้องเป็นอย่างนี้โควิดก็เครียดอยู่แล้วอยากจะกินทุเรียนให้สบายใจให้บายใจบายใจนะทำไมมันเป็นอย่างนี้เขาว่าอย่างนี้นะคะก็เกิดขึ้นอย่างนี้ก็ต้องว่ากันไปว่าแต่จริงๆถ้าเกิดแกะกล่องของเขาทานอย่างนี้ก็คือตั้งใจทำ
ไง
อืม
ไม่ใช่ว่ากล่องมาแตกมาอะไร
ขัด
แต่จริงๆ
แล้ว
คิ้ว
ระหว่างทางมาคือเขาส่งจากต้นทางมาปลายทางระหว่างทางก็ไม่ควรมี
อ๋อ นี่ด้วย
ไม่ควรมีการแกะ
การแกะอะไรมาอยู่แล้วอ่ะ
กลิ่นมันคงออก กลิ่นมันคงออก
มันแกะขนาดนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่เหลือเขาสักลูกเลยนะ
ได้ได้กลิ่นเนี่ยทนไม่ไหว
ไม่มีเหลือให้เขาด้วยแต่ว่าขอกินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเหลือ
จมูกค่ะ
นี่ไงสองเม็ด
ซากไว้ให้เขา ยังเหลือซากไว้ให้เขาดูด้วยดู
อืม
แล้วมันใส่กล่องนี้เออใส่ถุงให้เขาดีๆดีกว่า จริง
เอ้า
อ่ะช่วงหน้าคุณณวัฒน์น่าจะมีข่าวดีแล้วต้องยอมรับฉันเองก็ติดต่อนางไม่ได้
เดี๋ยวช่วงหน้า
คนที่มารายงานน่าจะเป็นนางงามปากจัดๆนะ
เอา
ยายน้ำยายน้ำยายน้ำอืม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 
น้ำ น้ำ
เดี๋ยวมาอัปเดตอาการ
เล็บมันค่ะ
ช่วงหน้าค่ะ
ไปบ้านของเอมี่กัน
แมทธิว
ผมมาท้าพิสูจน์ความสะอาดห้องน้ำถึงบ้านคุณกล้าไหมครับ
กี่โมงแล้ววะ โอ้สิบเอ็ด
กล้าค่ะ
คุณจัดการคราบติดแน่นแบคทีเรียและเชื้อรายังไงครับ
โมง
ใช้น้ำยาอเนกประสงค์ค่ะ
ลองนี่ดีกว่า
โอ้
คราบติดแน่นและเชื้อโรคสะสมเพิ่มขึ้นตลอดเวลาใช้ Harpic Power Plus ทรี in วัน สูตรเข้มข้นเกาะขอบโถได้นานขึ้นช่วยกำจัดคราบติดแน่นฆ่าแบคทีเรียและเชื้อรา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สุขภัณฑ์ดูสะอาดเอี่ยม
สีแดงอะค่ะ
อืมกลิ่นไม่ฉุน
เอาอีก
อ๋อ
ใช้ Harpic
เอาอีก
ไม่พอใจยินดีคืนเงินถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
จะหมดจะขายเครื่องสำอางแม่
แค่ยุงลายตัวเดียวอาจอันตรายถึงชีวิต บางคนหายจากไข้เลือดออก แต่หลายคนไม่ มาช่วยกันกำจัดพาหะไข้เลือดออก เพื่อปกป้องคนที่คุณรัก เป็นเวลาหลายปีที่ผู้เชี่ยวชาญของชิลท็อกซ์ได้พัฒนาสูตรอย่างต่อเนื่องเพื่อประสิทธิภาพในการกำจัดยุงลาย ชิลท็อกซ์กำจัดยุงไวขึ้นสามเท่า
ลงมาดิค่ะ
ปกป้องคนที่คุณรักจากไข้เลือดออกชิลท็อกซ์ผลิตภัณฑ์กำจัดยุงลายยอดขายอันดับหนึ่ง
เป็นหมอน
Rich Latte Time เบอร์ดี้ ทรี in วัน Rich Latte ใหม่ Rich Latte Time เข้มข้นเต็มรสลาเต้ อร่อยนุ่มลงตัวเบอร์ดี้ ทรี in วัน Rich Latte ใหม่แบบนี้แหละที่ใช่ สบู่สมุนไพรแท้อิงออนสูตรส้มมะละกอ ผิวดูวิ้งเนียนเด้ง คนไบรท์มาก ลองเลย สวยจริง อิงออน ใหม่สูตรส้มมะละกอ
แม่
ว้าว
จะเอ๋
ฟันโอแครกเกอร์ หอม กรอบ
โอเค
อร่อย เต็มรสมะพร้าว รองท้องไว้ feel ไหนก็ไม่กลัวหิว ลองเลย ฟันโอแครกเกอร์
Jack and Jill.
ดูแลตัวเองทุกวัน
ก็ถูก
แต่ก็กังวลเรื่องปัสสาวะเล็ด นี่เลย Lively Daily Care แผ่นซึมซับปัสสาวะ
โอเค
ซึมซับปัสสาวะเร็ว แห้งสบาย ลดกลิ่นแอมโมเนีย ปัสสาวะเล็ดดูแลได้ Lively Daily Care
โอ้อา อะไร
สนับสนุนโดยเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราดวงทิพย์
มาทางไหน นะ
น้ำมันสกัดเย็น สิบเอ็ด ชนิดตราเต่าพนมมือ เบบี้ไบรท์บีบีแตงโม หน้าเนียนเป๊ะปกปิดปังคูณสอง
เฮ้ย โอ้ไม่ต้องเป็นไรหรอกสุดยอด
เรายังขอแสดงความคิดเห็นของหลายๆคนอย่างหมอฤทธิ์
อยู่คนเดียว
ค่ะ
หมอฤทธิ์จำน้องฤทธิ์เดอะสตาร์ได้ไหม
จำได้ค่ะ
ตอนนี้เป็นหมอฤทธิ์แล้วเนี่ย เขาก็เป็นหมอเกี่ยวกับ anti-age เกี่ยวกับ skin เกี่ยวกับอะไรเงี้ยตอนนี้ถือเป็นหมอที่เก่งพอสมควรเนี่ย หมอฤทธิ์เขาพูดอย่างนี้ในฐานะหมอคนหนึ่งขอออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างนี้ สำหรับประชาชนนะฮะที่ควรได้รับวัคซีน แล้ววันนี้ถ้าเป็นการฉีดวัคซีนสองเข็มสลับกันเวียดนามเขาทำเวียดนามเขาทำคือแอสตราเซเนกาแต่เขาสลับกับ
จงจง
ไฟเซอร์เซอร์
ไฟเซอร์
จงจงยังไม่
แต่ของเราคือซีโนแวคสลับกับแอสตราเซเนกา
จงจงยังไม่หมดตัวอีกเลยอ่ะ
วันนี้หมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพานิชนะฮะ ได้ออกมาทวิตข้อความถึงวัคซีนสูตรผสมว่าอย่างแรกเลยเนี่ยไม่ควรนำมาเลือกใช้เนื่องจากมีราคาแพงกว่าและก็คุณภาพที่ต่ำกว่าว่ะ หมอฤทธิ์บอกอย่างนั้นเลย
อืม
ทั้งยังนำมาปรุงเองแต่หากเทียบกับวัคซีนประสิทธิภาพสูงที่ทั่วโลกใช้เนี่ยราคาอาจจะถูกกว่าน่าจะเป็นที่ยอมรับจากประชาชนมากกว่าโอ้โห
อืม
หมอฤทธิ์หน้าใสๆแต่มาแรงจริงๆนะฮะงานเนี้ยหมอฤทธิ์ก็ถามอย่างนี้อันนี้เป็นคำถามที่หมอฤทธิ์ก็ถามกลับไปนะฮะ
เออ
ท่านจะผสมสูตรไหนก็เป็นเรื่องของนักวิชาการระดับประเทศเราไม่มีสิทธิ์ไปกำหนดตรงส่วนนี้แต่คำถามที่เกิดขึ้นคือท่านพยายามผสมวัคซีนให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด
อืม
ทำงานวิจัยขึ้นเองในขณะที่วัคซีนประสิทธิภาพสูงกว่าอยู่ในท้องตลาดและทั่วโลกใช้อยู่ทำไมไม่เอาวัคซีนนั้นมาใช้เลย
อืม
อันนี้คือหมอฤทธิ์เขาพูดอย่างนั้นแล้วก็ที่สำคัญนะฮะราคาถูกกว่าของดีกว่านะแล้วก็บอกว่าเขาพูดอย่างนี้ราคาถูกกว่า
อืม
ของดีกว่าบวกถูกกว่า เท่ากับไม่ใช้นะฮะของแพงกว่าบวกคุณภาพต่ำบวกต้องปรุงมาปรุงเองเลือกใช้ หมอฤทธิ์เขาก็ออกมาทวิตพอสมควรนะฮะมามาทวิตข้อความ
อืม
จัง
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคนหลายๆคนเขาบอกว่าออกมาแสดงความคิดเห็นพอสมควรว่า
อืม นี่เหรอ
ปัจจัยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่